สวัสดีครับวันนี้ผมพี่เตอร์เจ้าโต้จิตเชดมวันนี้ผมจะมาเปิด กาชาปองครับผมเปิดตัวทอนครับผม ผมจะมาเปิดตัวทอนนี่ครับผม โรเล่งนั่นเองครับผม เป็นตัวทอนใหม่ครับผม โรเล่งครับผมโรเล่งครับ เฮ้ยผมมีตั๋ว70 ใบกับผลทอนอีก 7,400ครับผม นี่ครับผมจะมาสุ่มครับผม ตอนจะไปสุ่มผมขอ ทำภารกิจก่อนนะผม ภารกิจเอาผลเอาตั๋ว กาชาปองก่อนนะผม โอเคครับผม ขอเวลาสักครู่ครับผม <coughs> ขออันเดียวคือ ลา การตีเท่าพอครับผม <coughs> การตีไปนี่โอ้โห เซ็งเลยนะผม ได้15ผลครับ อันนี้ อันใหม่เหรอนี่ เฮ้ย อันใหม่เข้ามานั้น เข้าไปเล่นเล่นก่อนครับผม มีหนามใหม่มา มีที่เก็บของใหม่มา ปล่อยให้บอดเล่นเลยครับผม
俺は塩家だ。俺の息子になれ。
โอเค
そういうバカ好きだぜ。
ได้10แปลกๆ ทำไม ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เนี่ย คืออะไร มันไม่เป็นเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้ที่มันมีให้เลือก แต่นี่มันไม่ให้เลือก มันมีอันเดียว ชิบหายแล้ว กูงงไปหมดแล้ว ได้อยู่10เอง70โอเคได้แล้ว แล้วก็ได้ผลทองมา200เข้าร้านค้าผม อ๋อซื้อมาเนี่ย ซื้อมา ว้าว มีเรื่องใหม่ด้วย โอเค มาสุ่มไปแล้วผม มี70ใบ การันตี8 90แต่นี่มันเหลือ80เอาเลย โลแรกต้องมาเลยครับผม ได้ไหมเนี่ย <coughs> 10 โลแรกครับผม ทอง 10 โลแรกผ่านไปยังไม่มาผม20 โล
俺は。
เฮ้ย ไม่ใช่ครับผม นี่สีทอง เบรามี่ โอเค 20 ต่อไปก็30ครับผม 30 โล ต้องหล่อแล้วปะ ไม่ใช่ โรบิน 30 โล ก็นำไม่ก็40 โลครับผม กดจีไปครับผม 40ครับผม จะรอไหม กูว่าการันตีแน่เลย อยากการันตีนะ โลที่40ต่อไปโลที่50ต่อไปโลที่50โลเล่ง เอ็นด้วยกัน โลเล่งมาทีโลที่50แล้วไม่ใช่สโมก มาทำไมเนี่ย เอ้ย กัน โลที่60ครับผม แล้วก็ผมพี่เดชมาเลย S R T ครับผม โลที่60ผมมาแล้วปะ โอ้โห โลที่70ครับผม การันตีแน่เลยว่า ผมพี่เอดีรอบไป บ้า ต้องมาไหมฮะ มาทีโอ้โห โอ้โหการันตี หลวงพี่เอกไม่ช่วยกูเลย <laughs> โอ้การันตี เฮ้ย47รู้ว่าการันตีแน่ แม่เอ้ย โอ้การันตีการันตี อยากจะร้องไห้ ไม่ใช่สโมกอีกแล้วสโมกมาอีกแล้ว โอเค การันตีไปดิเซอร์ 5 8
俺は
การันตี ไปเลย ไปเลย การันตี 100% ครับผม การันตี 100% อ่ะมาแล้วโลเล่งของเขา แม่งเอ้ย
逃げてやろう。
เหลือ 5,000
これで候。
โลเล่ง ไหน เฮ้ยเท่นะ เท่ๆต้นน้ำเป็นหนวดดาว ว้าโลเล่งเอ้ยโลเล่ง
乗り越えろ。自由にやろうぜ。冒険のやめ方なんて。
โอเคผม ได้โรเล่งมาแล้ว ได้โรเล่งมาแล้วงั้นผมก็ตัว ขอตัวลาไปก่อนครับผมจีโอเจเราไปเจอใหม่ บายแหมหมดเลยชิบหาย